ผมต้องขอถอนตัวจากการเป็นทนายของคุณนะ
ค่ะ ก็ เดี๋ยว ฉันก็จะหาทนายใหม่
คุณบัวครับ คุณเข้าใจใช่ไหมว่าทำไมผมถอนตัว
ฉันเข้าใจค่ะ ตอนนี้ฉันมีปัญหากับลูกอะคุณก็ต้องอึดอัดใจอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมถอนตัวเพราะมันจะมีผลกับคดี คุณปรเมศอาจจะเอาเรื่องความสัมพันธ์ของเรามาโจมตีคุณได้ เดี๋ยวผมจะหาทนายคนใหม่คุณเองนะ ผมไม่ได้จะทิ้งให้คุณสู้คนเดียวนะครับ ยังไงผมก็จะอยู่ข้างคุณเสมอ แต่ไม่ใช่ในฐานะทนายของคุณเหมือนเมื่อก่อน ผมอยากอยู่ในฐานะคนรักของคุณ
ขอบคุณนะคะคุณวิน ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แต่ฉันไม่ได้ตัวคนเดียว ฉันมีลูก แล้วตอนนี้พ่อของเขาก็กำลังมีครอบครัวใหม่ ถ้าแม่จะไม่มีใครใหม่อีกมันคงเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก ให้เวลาฉันกับลูกหน่อยนะคะ
ตอนแรกที่คุณพูดว่าขอบคุณ ผมก็รู้ว่าจะมีคำว่าแต่ตามมา แต่ถ้าเป็นเหตุผลนั้น ผมจะรอครับ
อย่าเลยเธออย่าร้องไห้เสียใจกับเรื่องเมื่อวานฝันร้ายที่เธอเจอเดี๋ยวก็พ้นผ่านเหมือนทุกเรื่องที่
นี่ของฝากจากสิงคโปร์นะจ๊ะ บัวนี่ของแกนะ
Thank you นะ
พาลูกไปเที่ยวยังออกรบเหนื่อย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  นี่แกสรุปว่าคุณวินเนี่ยเขาจะไม่เป็นทนายให้แก แต่จะเป็นสามีให้แกแล้วเหรอฮะ
สาย เบาๆ เดี๋ยวโน้ตได้ยินหรอก
อย่างนี้เนี่ยต้องให้โนตเนี่ยไปคุยกับลูกฉันนะ แกรู้ป่ะล่าสุดอะลูกฉันอะดีใจมากๆที่พ่อเขาอะพาแม่ใหม่มาแนะนำแถมยังบอกให้ฉันรีบหาผัวใหม่เร็วๆจะได้มีพ่อแม่หลายๆคน
เฮ้ย นี่
ไปปะ
ลูกแกนี่มันเหมือนแกไม่มีผิดเลยจริงๆ
ก็นิดนึงอะนะ ว่าแต่ว่า อิจฉานะเนี่ย บอกว่าขอเวลาผู้ก็บอกว่า ผู้จะรอ
แกเนี่ยนะสา
ฮอตจริงๆเลย
นี่ ฉันกำลังจะขึ้นศาลเป็นครั้งที่3แล้วเนี่ยแกยังอิจฉาฉันอีกไหม
ก็อิดเป็นเรื่องเรื่องไป แหมแต่มันก็ยังดีนะมันก็ยังมีเรื่องที่ทำให้เราสบายใจบ้างเนาะ ถ้าเมธรู้นะ คงดิ้นพานตายที่รู้ว่าแก มีความสุขมากมากเมื่อไม่มีมัน ว่าแต่ว่าฉันเองก็อยากให้คุณวินเนี่ยเป็นทนายของแกอยู่ดีนะ
ใช่สิ ยิ่งเป็นคดีเรื่องลูกด้วยอ่ะฉันแพ้ไม่ได้ นี่ถ้าฉันได้คุณวินเป็นทนายฉันนะฉันคงอุ่นใจมากกว่านี้อ่ะ เขาช่วยฉันได้เยอะเลยเวลาที่อยู่ในศาล
ฉันก็ว่าเขาเก่งนะ เพราะว่าตอนที่ฉันไปเป็นพยานให้ออนลินน่ะ คุณวินเนี่ยนะเขาซักฉันซะจนแบบว่าฉันไปต่อไม่เป็นเลยอะ แล้ว ทนายคนใหม่ของแกใครอะ เก่งไหม
คุณวินจะนัดให้ฉันเจอพรุ่งนี้อ่ะ